หมดแล้วจริงๆเป็นรูปหัวใจแล้วหมดแล้ว แค่นี้
เนี่ยเหรอคะที่พี่ใหม่เลือก ยิงเนี่ยเหรอคะ
มีฝนตกบ้างเป็นอุปสรรคเล็กน้อยที่เราต้องเปลี่ยน breakdown แต่ว่าก็ผ่านมาด้วยดีเนาะ ใช่
ไม่ ฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือใครเนี่ย
อันนี้
ไม่รู้เลย
หัวใจ
ไม่มี
ยังไม่หมดอีกเหรอเป็นรูปหัวใจหมดแล้วหมดแล้วอันนี้หมดแล้วจริงๆเป็นรูปหัวใจแล้วหมดแล้ว แค่นี้
ไปบอกไปแจ้งได้นะคะ
หนักเหมือนกันนะเนี่ย นั่นยังแค่มืออยู่หรือเปล่า
มือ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 ล้วนค่ะไปบอกไปแจ้งได้นะคะเดี๋ยวจะมีบริการ
ขอขอสอบเลยได้ไหมคะ
เซ็ตกล้องไปเรื่อยๆเลยนะพี่ไม่รีบ
เซ็ตเลยค่อยๆ
เซ็ตกล้องไปเลยนะไม่ต้องรีบทำงานนะ
พี่ดูชอบมากเลยนะพี่ซื้อกลับบ้านนะ ผมว่าได้นะ
เป็นคนแบบชอบที่นุ่มๆแบบชอบอะไรนุ่มๆชอบขยับอ่ะเออเห็นเตียงแล้วมันอดใจไม่ได้ที่จะแบบ
เย็นไหมไม่แต่ความรู้สึกดีสบายดี
ตอนแรกคิดว่าเย็นเจียว
ไปเย็นแล้ว
แย่แย่แย่
เอาเย็นเหรอเย็นไปเย็นแล้วเนี่ย
ถ้าใจเราคิดว่าไม่เย็นมันจะไม่เย็น
แป๊บเดียวเดี๋ยวร่างกายมันจะปรับ
ร้อนจังเลย
ใช่เราบอกว่าอุ้ยอุ่นมากอุ่นมาก
อุ่นมาก
ลงนี่อยากลงจะตาย นี่อยากลงจะตาย
เอ้า ลงได้
ทำงานต่อ
ลงได้ป่ะบอกอ้าวลงได้
หลานแล้วหัววะ
ยิ้มหัวเราะไปว่ายมาหากล้อง
ไหนเป็นแมวน้ำดิ
นี่รับบทเป็นอะไร รับบทเป็นผู้กำกับครับ มาคิวที่สองครับเป็นพี่ป๋องผู้กำกับ เอาละครับทุกคนคือรหัสตุ๊กตาติดกล้อง นี่มีปาร์ตี้นะครับ สนุกนะ
มันแซ่บไหมครับผม
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ฮะ สลัดต้มยำพูพารา ต้มยำพูพารา เออเนี่ย first time in my life เลยเนี่ย เกินไปเหรอ เกินความจริงเหรอ
อืมอืมเคเคอ่ะ
มีใครเข้าใจนี่บ้างปะ
เอื้อไง เข้าใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และวันนี้เราอยู่กันที่ ทะเลครับ ตอนที่สุดเราก็ได้เจอแล้วทีครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าซีนนี้เนี่ยเป็นซีนแรกของผมแล้วก็เจ้านายครับ ที่เราได้ถ่ายทะเลด้วยกันครับ ได้กลับมาทะเลกับกับผมอีกรอบนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึก เหมือนมึงเพิ่งมาเมื่อวาน
ใช่เจ้านายเข้ามาก่อนผมเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่
ระวังอะไรนะ ระวังเขาจะทำตัวน่ารักใส่
หมายถึงแมวเหรอ
มันใหญ่มากเลยอ่ะดูใหญ่ไปปะ
ตัว ตัวอะไร
ถ้าเป็นห่วง ไม่เป็นไรมีหลายอันอยู่
ตรงนี้เหรอ
ลงไป
แล้ววาดเป็นหมวก อ่ะแล้วข้างบนยาเป็นเลขแปดวงกลมก่อนวงกลม เนี่ยเหรอคะที่พี่ใหม่เลือก ยิงเนี่ยเหรอคะ
โทษทีนะคะ
พี่ชอบ
พี่ดูเมาแล้วนะพี่ดูเมามากแล้วนะคะ พี่กลับบ้านเถอะ
การแสดง
ดูเนียนธรรมชาติมากเลยนะคะ
method acting
พอ
พี่ชอบคน
พอได้ พอได้แล้ว
พี่พี่พี่พอดีว่าพี่ชอบคนเก่งอะ คนเมาเก่ง
เฮ้ยยังไม่ทราบ ถอยไปเลยนะ กลับห้องมาดูแลเมียคุณเถอะ ฉันดูแลตัวเองได้ ไป ถอยไปหน้าจืดมันควรจะเป็นสายฝนพูดโต
ใช่ใช่ อ่ะพาไป
ตีถอยไป
ตีถอย
ขอตัวลาครับ มาก่อนครับกลับเร็วครับวันนี้
ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุขนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
มารับเด็กๆกลับ
พ่อมารับแล้วลูก
ตัวละครลับ
ตัวละครลับ
ไปขึ้นรถเด็ก
ๆ ขึ้นรถเด็ก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาซีนอะไรบ้างครับผม
วันนี้เหรอคะ อันนี้น่าจะเป็น ตอนแปดแล้วนะคะ เริ่มสุดท้ายของเรื่องแล้วค่ะ วันนี้ยังไม่มีดราม่าอะไรค่ะ
อืมแต่ซีนสนุกทุกซีนเลยใช่ไหมครับ
ก็ที่ผ่านมาก็มีดราม่า
อืม
อ่า ผ่านเอ่อเป็นเป็นซีนที่อยู่บ้านเราก็มีค่ะ ฝากซีรีส์เรื่องเอ่อ Queendom ด้วยนะคะ
วันนี้ก็ถ่ายที่ทะเล มีฝนตกบ้างเป็นอุปสรรคเล็กน้อยที่เราต้องเปลี่ยน breakdown แต่ว่าก็ผ่านมาด้วยดีเนาะ
ใช่ กี่โมงนะอ๋อ
อาจจะอุปสรรคหลายอย่างที่แบบธรรมชาติอะเนาะฝนตกบ้าง location บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็สนุกคนละแบบกับที่กรุงเทพ
เจอกันค่ะ ฝาก Queendom ด้วยนะคะ
ซ่อนใจไว้ที่เธอติดตามทาง WeTV มาเจอกันนะ บ๊ายบาย
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืนเลย